สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่ใน map Obby ที่เรากระโดดไม่ได้ อ้าว ถ้า Obby มันกระโดดไม่ได้แล้วมันจะเป็น map Obby ได้ยังไง ชื่อ map บอกว่า no jumping difficulty chart Obby นะครับ คือ map เป็น map Obby ที่เรากระโดดไม่ได้นะทุกคน ทุกคนเชื่อไหมว่ากระโดดไม่ได้จริงเดี๋ยวผมกด spacebar ให้ดู นั่นแหละครับ กระโดดไม่ได้ เป็น Obby ที่เราต้องเดินฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปครับทุกคน โดยที่ไม่มีการกระโดดนะทุกคนผมก็งงเหมือนกันทำไมมันกระโดดไม่ได้นะทุกคน คือผมกดอีกรอบนะ นั่นแหละครับ spacebar กด spacebar แล้วครับ กระโดดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินเอานะครับ checkpoint ที่2เพราะเมื่อกี้เราอยู่ stage ที่1ครับตรงนู้น โอ้โห เสียง checkpoint เบามาก ฟืบ checkpoint แล้วนะครับ ถ้าหลายๆคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ อันนี้มันเดินได้ยังไงนะครับทุกคน คือช่องเล็กๆแบบนี้เราสามารถเดินได้เลยนะครับ แต่มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือ ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามหยุด ถ้าเกิดเราหยุดตรงช่องพอดีเนี่ย โอกาสตกเรามีสูงนะครับทุกคน เราต้องเดินไปห้ามหยุดนะครับ แบบนี้ เป็นแบบว่า map Obby ที่ห้ามกระโดดทุกคน กระโดดไม่ได้จริงๆ ฟื้นไปนะทุกคน มาถึงด่านนี้หลายๆคนจะงงว่า เอ๊ะ ถ้าเรากระโดดไม่ได้เราไปยังไงเนี่ย นี่ครับ ใช้ระบบการปีนของเกมให้เป็นประโยชน์ นี่ อันนี้ยังไม่เจอด่านยากๆเท่าไหร่ครับทุกคน ฟืบกระโดดลงไป ฟืบฟืบแบบนี้ครับทุกคน เป็นด่าน Obby ที่ไม่มีการกระโดดเลยนะทุกคน กระโดดไม่ได้จริงอ่ะทุกคน ผมกดอีกรอบให้ดูมาทุกคน ถ้าทุกคนไม่ยินเสียงเมื่อกี้ ไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ทุกคนเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละครับ กระโดดไม่ได้ ชื่อแมปบอกแบบนั้นแล้วก็สมจริงดี ฟึบ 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 ระบบของการปีนให้เป็นประโยชน์ของเกมนะทุกคน และหลายคนอาจจะงงว่านี่ผ่านยังไงนะครับ เราก็ต้องใช้วิชาแรงโน้มถ่วงนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงนั้นให้เร็วที่สุดนะครับ ฟืดนี่ครับทุกคนกระโดดแล้วเลี้ยว เพราะว่าเรากระโดดง่ายๆเพราะว่าเรากระโดดไม่ได้ไงทุกคน เออ จริงๆ ฟืบ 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 ใช้ระบบการปีนการเดินของเกมให้เป็นประโยชน์ ไม่จะกระโดดไม่ได้ก็เถอะ แต่ถ้าเราขายาวพอ เราก็กระโดดไปได้นะทุกคน map Obby ที่ไม่มีการกระโดดเลยอะทุกคนแปลกมาก แปลกมาก แล้วก็ ตายเลยค่ะทุกคน พูดมากเกินไป ตายเลยทุกคน ฟืบ เราต้องค่อยๆลัดเลาะไป ถึงแม้จะไม่มีการกระโดดก็เถอะ ฟืบ เทคนิคของการเล่นแบบนี้คือ เราจะต้องกดตัว U ค้างไว้ตลอดเวลานะครับทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราเดินแล้วแบบนี้ไม่กระโดดนะครับ เราต้องกดตัว U ค้างไว้ตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นเราตายแน่ เราต้องกดตัว U ค้างไว้ตลอดเวลาครับทุกคนแบบนี้ ค้างไว้แบบห้ามหยุดเลยอะทุกคน กดแบบ ค้างแล้วเราจะเดินยังไงเนี่ยทุกคนเออจริง ๆ นิ้วไหนหายไปหมดเออ อันนี้ไต่เชือกเราต้องกดตัว U ค้างไว้ตลอดเวลานะทุกคนไม่งั้นเราตาย ถึงแม้จะ stage ที่ถึงร้อยพันล้านด่านก็ต้องกดไว้ตลอดเวลานะครับ ไม่งั้น ถ้าไม่กดแล้วก็แบบนี้เราตายแน่ ฟืบอันนี้เป็นการเด้งนะทุกคนฟืบ ตก <laughs> ตกเลย นะครับทุกคน แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ checkpoint หรอ เอ้า มาอยู่ที่เดิมเฉยเลย อะไรกันนี่ เสียง checkpoint เบาจังเลยทำไมเขาจะไปรู้แล้วว่า checkpoint หรือยังเสียงมันเบามากเลย checkpoint นี่ไงแล้วเมื่อกี้เราลืมเช็ค ฟืบ ต้องเดินเอานะคะทุกคน ไม่มีการกระโดดทั้งสิ้นนะทุกคนโหดอะเกมเนี้ย โหดจริงๆอะ ฟืบ ฟืบ checkpoint ตัว U ค้างไว้ฟืบ แล้วก็ฟืบ กดตัว U ค้างไว้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ เราต้อง กดตัว U แล้วก็กดตัว U แล้วก็กดเดินไปข้างหน้านะทุกคน ได้ไหมฟืบ เออไม่ได้ อะไรกันเนี่ย ฟืบ เออ ต้องกดตัว V นะทุกคนไม่ใช่กดตัว U แล้วกดเดินหน้า อุ๊ยอุ๊ยอันนี้มันลื่น เขาบอกว่าไงเนี่ยเขาบอกว่าแผ่นลาวาตรงเนี้ย แล้วไหนลาวา เขาบอกว่าแผ่นลาวาตรงเนี้ยไอ้สีดำๆเนี่ยทุกคน This lava will slowly kill you คือลาวาตรงเนี้ย มันจะค่อยๆกัดเรา แล้วมันจะทำให้เราตายอย่างช้าๆฉะนั้นเราต้องรีบเดินจริงไหม ฟึบฟึบฟึบตายอย่างช้าจริงด้วยทุกคนเห็นไหม จริงๆ ฟืบพอที่24อันนี้ห้ามโดนเหรอ อ๋อโดนได้นี่ แล้วจะทำให้เราเดิน เงาะแล้วจะทำให้ลื่นทำไมในเมื่อโดนได้ เออ ปีน Obby ที่ไม่มีการกระโดดเลยอะทุกคน ทำไมมันโหดอย่างนี้ โหดจริงๆอะทุกคน <laughs> เกือบจะถึงอยู่แล้วอะเราต้องกดตัว U ค้างไว้ปะเนี่ย กดตัว U กดตัว U U หล่นอีกแล้ว เราต้องหามุมดีๆอะทุกคน ฟืบ ฟืบ เอือตก นะคะทุกคน ตกจริงๆ ฟืบ เออ กดตัว U ค้างไว้ได้ ฟืบ ถ้าเราไม่กดตัว U เราก็จะตาย ร่วงเลยฮะทุกคน ตรงนี้หมายความว่าไง เขาเขียนว่าไง This lava will kill you instantly ไอแสงลาวานี่จะฆ่าคุณในทันที ขอบคุณที่เตือนนะ อ้าว ขอบคุณที่เตือนแล้วโดนเฉยเลย โดนยังไงนี่ ปึ๊บยังได้อยู่ อันนี้ให้เราปีนโดยห้ามตก เอื้อ โอ้ย มันยากเหลือเกินแบบนี้ ถ้าเราปีนได้ ถ้าเรากระโดดหน้านี่เรารอดไปแล้วเนี่ย โอ้ย เราต้องหามุมดีๆ ฟืบ เออ ยังได้อยู่ ฟืบ โอเค เราต้องเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว กดตัว U ตัว U จะตายอย่างเดียวค่ะ ถ้าไม่กดตัว U ตายอย่างเดียว นะ ถ้าไม่กดตัว U กดตัว U กดตัว U อ้อ ตายอีกแล้ว แล้วเมื่อกี้เราโดนอะไรเนี่ยถึงตาย ฟืบ ฟืบ โอเค เออ ว่าแมปนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ย จริงๆ ฟืบ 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 นี่คืออะไร เฮ้ย อันนี้มันลื่น มันลื่น มันลื่น โอ้ย อันนี้ต้องเดินแบบ slowly slowly ฟืบ เออ รอด รอด เราต้องกดตัว U อ่ะ ทุกคน ถ้าไม่กดตัว U บอก ถ้าเล่นแบบนี้แล้วไม่กดตัว U ตายแน่ทุกคน คือ แบบนี้เนี่ยมันต้องกดตัว U นะทุกคน ไม่งั้นเรามีสิทธิ์ตายสูง ฟืบ กดตัว U กดตัว U เออ กด กด กดเรียบร้อย อู้ เออ เมื่อกี้เราตายอะไร เอ้า งงหมดเลย เอ้า โดนแสงลาวา แสงลาวาฝั่งไหน แคบกว่า ฟืบ มันผ่านยากมากอะตรงเนี้ย เออ ฟืบ โอ้ย ฟืบ โอ้ย เออ เมื่อไหร่จะฉันจะรอดสักที อือเออ รอดแล้ว โอ้ย โดน โดน โดนลาวาปึ๊บ อุ้ย โดนอะไรไงอะ เดี๋ยวต้องค่อยๆทีละนิดเอ้ยโดนแล้วเกือบโดนแล้ว โอเค อันนี้เหมือนว่าเราจะต้องยืนบนแผ่นนี้หรือเปล่าปึ๊บโดยที่ไม่มีการกระโดดเลย มันทำไม อันนี้เนี่ย อ๋อ ต้องเดินไปใช่ไหมปึ๊บ กดตัวยู กดตัวยูแล้วเป็นยังไงปึ๊บ มันเดินไปแบบยังไงอะทุกคน ยังไง โมโหเนี่ย แบบนี้นี่ ถ้าฉันกระโดดได้ในฉันผ่านไปแล้วเนี่ย ปึ๊บ เออ ฉันตก เดินไปไม่ได้